ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของเรา The Smartphone Secret วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Samsung ที่หลายคนจับตามองนั่นก็คือ Samsung Galaxy A36 5G โทรศัพท์มือถือที่มาพร้อมกับดีไซน์หรูหรา สเปคแรงกล้องคมชัดและรองรับ 5G ในราคาที่เข้าถึงได้ Samsung ยังคงไม่หยุดพัฒนาสมาร์ทโฟนในตระกูล Galaxy A ที่ขึ้นชื่อเรื่องความคุ้มค่าและการนำเอาฟีเจอร์ระดับเรือธงมาลงไว้ในรุ่นกลางอย่างลงตัว Galaxy A36 5G จึงกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับใครที่ต้องการมือถือคุณภาพดี ใช้งานไหลลื่นไม่ต้องจ่ายแพง มาเริ่มกันที่เรื่องของดีไซน์ Galaxy A36 5G มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดูพรีเมียม ตัวเครื่องบางเบาขอบโค้งมนจับถนัดมือฝาหลังมันวาวสะท้อนแสงดูหรูหรา พร้อมสีสันใหม่ที่โดนใจวัยรุ่น เช่น Ice Blue Charcoal Black และ Lilac Purple กล้องหลังวางแนวตั้งแบบเรียบง่ายตามสไตล์ Galaxy Series รุ่นใหม่ทำให้ดูเรียบร้อยและทันสมัยมากยิ่งขึ้น หน้าจอเป็นอีกจุดเด่นที่ต้องพูดถึง Galaxy A36 5G มาพร้อมหน้าจอ Super AMOLED ขนาด 6.6 นิ้วความละเอียด FHD บวกและรองรับ Refresh Rate สูงถึง 120 Hz การเลื่อนหน้าจอหรือดูวิดีโอจึงไหลลื่นและตอบสนองเร็ว สีสันสดใสคอนทราสต์สูงดูเนื้อหาต่างๆ ได้ชัดเจน แม้อยู่กลางแจ้งเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบดูหนังเล่นเกมหรือเล่นโซเชียลทั้งวัน ในด้านประสิทธิภาพ Galaxy A36 5G ใช้ชิปเซ็ต Exynos 1380 ซึ่งเป็นชิปที่ออกแบบมาให้ใช้งานทั่วไปได้ดีทั้งด้านพลังและการประหยัดพลังงาน มาพร้อมแรมสูงสุด 8 GB และหน่วยความจำภายใน 128 GB รองรับการทำงานหลายแอปพร้อมกันได้อย่างสบายๆ ไม่ว่าจะเป็นการสลับแอปเล่นเกม หรือถ่ายวิดีโอเครื่องทำงานลื่นไหลไม่มีสะดุด ที่สำคัญยังรองรับ 5G เต็มรูปแบบดาวน์โหลดเร็วเล่นเกมออนไลน์แบบไม่แลก ระบบปฏิบัติการเป็น Android 14 พร้อม One UI 6.1 ซึ่งเป็น Interface ที่ Samsung ปรับแต่งมาให้ใช้งานง่ายและสวยงามมาก ฟีเจอร์เยอะเช่นโหมดมืดระบบแนะนำแอปอัจฉริยะการตั้งค่าความปลอดภัยที่หลากหลาย และมีการอัปเดตความปลอดภัยต่อเนื่องจาก Samsung ทำให้ใช้งานได้ยาวๆอย่างมั่นใจ ต่อกันที่กล้อง Galaxy A36 5G มีกล้องหลัง 3 ตัวโดยกล้องหลักมีความละเอียด 50 ล้านพิกเซลถ่ายภาพได้คมชัดสีสันสมจริงเก็บรายละเอียดได้ดีทั้งกลางวันและกลางคืนด้วย Night Mode ที่ฉลาดมากขึ้นกล้องตัวที่ 2 เป็น Ultra Wide ความละเอียด 5 ล้านพิกเซลสำหรับถ่ายภาพมุมกว้าง และกล้องแมคโครความละเอียด 2 ล้านพิกเซลสำหรับถ่ายภาพใกล้ๆในระยะไม่กี่เซนติเมตรแม้จะไม่ได้ใช้บ่อยแต่ก็เป็นลูกเล่นที่เพิ่มความสนุกในการถ่ายภาพ กล้องหน้ามีความละเอียด 13 ล้านพิกเซลถ่ายเซลฟี่ได้สวยคมชัดมีระบบปรับผิวหน้าแบบ AI ให้ดูเนียนเป็นธรรมชาติสามารถถ่ายวิดีโอคอลได้อย่างคมชัด ไม่มีภาพแตกกล้องยังมาพร้อมโหมดต่างๆ มากมาย เช่นโหมด Pro Video Slow Motion Super Steady Panorama และ Hyperlapse เหมาะทั้งกับสายถ่ายเล่นและสายคอนเทนต์มืออาชีพ แบตเตอรี่ก็ถือเป็นจุดเด่น Galaxy A36 5G มาพร้อมแบตความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมงใช้งานได้ยาวนานตลอดวันไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงเล่นเกม หรือใช้เน็ตตลอดเวลาการจัดการพลังงานของเครื่องก็ทำได้ดี ไม่ร้อนและประหยัดพลังงานรองรับการชาร์จเร็ว 25W สามารถชาร์จแบตได้กว่า 50%ในเวลาเพียงครึ่งชั่วโมง แม้จะไม่แรงที่สุดในตลาดแต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานประจำวัน ไม่มีชาร์จไร้สายแต่ในระดับราคานี้ก็ถือว่ารับได้ เสียงลำโพงเป็นแบบสเตอริโอให้เสียงที่ดังและคมชัดรองรับ Dolby Atmos เพื่อเพิ่มมิติเสียงเวลาใช้งานหูฟังหรือดูหนัง ฟังเพลงให้ประสบการณ์ที่ดีขึ้นมีพอร์ต USB-C แต่ไม่มีรูหูฟังแบบ 3.5 มิลลิเมตร ดังนั้นถ้าใครยังใช้งานหูฟังมีสาย อาจต้องใช้อะแดปเตอร์ ระบบความปลอดภัยมีทั้งสแกนลายนิ้วมือด้านข้างที่ตอบสนองเร็วและแม่นยำ รวมถึงระบบสแกนใบหน้าเพื่อความสะดวก ฟีเจอร์เสริมอื่น ๆ อย่าง Samsung Pay Secure Folder การควบคุมโดยผู้ปกครองก็ยังอยู่ครบ ตัวเครื่องยังได้มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP67 ป้องกันน้ำกระเซ็นและฝุ่นละอองได้ระดับหนึ่ง เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานกลางแจ้ง หรือกังวลเรื่องเครื่องเปียกฝน เพิ่มความมั่นใจในการใช้งาน สิ่งที่ทำให้ Galaxy A36 5G น่าสนใจคือการบาลานซ์ทุกอย่างไว้ได้ดี ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์กล้องประสิทธิภาพแบตเตอรี่และการเชื่อมต่อมันไม่ได้พยายามจะเป็นมือถือเรือธง แต่เลือกให้ประสบการณ์ที่ดีในทุกมุม เหมาะกับคนที่ต้องการมือถือที่ใช้ได้ดีในทุกวัน โดยไม่ต้องจ่ายแพงเกินไป สำหรับใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟน 5G ราคาไม่เกินหมื่นปลายหรือ 20,000 ต้นๆที่ใช้งานได้ครบฟีเจอร์แน่นกล้องดีหน้าจอสวย Samsung Galaxy A36 5G คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง The Smartphone Secret เพื่อไม่พลาดรีวิวมือถือรุ่นใหม่ๆเคล็ดลับน่ารู้และข่าวสารเทคโนโลยีที่น่าสนใจ แล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ ค่ะ